ต่ออีกหนึ่งคลิปครับ ต่ออีกหนึ่งคลิปครับ ลงตู้รัวๆเลยครับ อากาศวันนี้ ไม่ร้อนครับ ลมพัดเย็นสบายเลยแต่ไม่มีฝนนะครับแต่ไม่มีฝน โอ้โห ลอกลงมาอีกแล้ว รอกไฟฟ้า ตัวนี้ยังใหญ่เลยตัวเบลเลอร์เลย ของเข้าเยอะมากครับ ลูกค้ามาเพียบเลย ใครเป็นใครบ้างไม่รู้เต็มไปหมดเลย อ่ะดูห่างๆนะครับออกตู้ ตอนนี้ รอกลงอยู่นะครับรอกลงอยู่ อีกจ้ะ บังไข่ทั่วบังไข่ทั่ว ของมารัวๆเลย นี่ วันนี้ตู้มันเขียนว่า JJ Shipping ตู้สีแดงนะครับตู้สีแดง ข้างในที่เห็นก็จะมี แท่นปั๊มเดินเฟือง มีมิลลิ่งมีแท่นเจาะตัวสูงๆ แล้วก็ อ๋อแท่นอัดไฮดรอลิกตัวใหญ่ ไฮดรอลิกเพสตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ จำได้อยู่ ไปเข้าตู้มาเองครับ อ่ะนะครับ ที่เล่นรอกอยู่นะครับลูกค้า หรือพ่อค้าแม่ค้าเอาไปขายนะครับ ลองเข้ามาดูนะครับราคาคุยกัน นะครับราคาดีๆเลย รอกไฟฟ้านะครับมาเยอะเลยมี5ตันมี 2.8 ตันที่เห็นอยู่ นู่นตัวกำลังลงนู่น5ตันตัวใหญ่ เห็นเลยตัวเลข5ตัน ลอก5 ตันนะครับลอก5 ตัน ไอตะขอ ใหญ่กว่าหัวอีกลูกเบลเลอร์เลย รอกตัวใหญ่ครับ ด้านในเห็นไกลๆมีแท่นปั๊มเดินเฟือง ยี่ห้อไปเข้ามาจำได้อยู่ วันนี้น่าจะตู้เดียวครับ รีวิวให้ดูเรื่อยๆ หมดตู้นี้ก็ เตรียมไปขึ้นตู้อีก ประมาณ10 ตู้ครับ ของทยอยมาแล้วรอที่ ลานพักเครื่องจักรนะครับโตเกียวญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวเตรียมออกเดินทางแล้ว ขายเครื่องอีกวันสองวัน ต่อเดือนนะครับ 10 ถึง 15 ตู้นะครับต่อเดือน ลองดูเรื่อยๆครับถ้ายังไม่โดนก็ผ่านๆไปก่อน ของมีมาเรื่อยเยอะเลย มีทากิซาวะ TC3 TC4 มีเครื่อง5แกน หลายหลายรายการครับมาเยอะเลย พวกแท่นกลึง milling machining center พวกมาสักยังมีอีกนะครับ รอกตัวใหญ่นี่ รอก5 ตันตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่ครับ ที่ตะขอนะ ที่ตัวยก มันเขียน 5T รอก5 ตัน ตัวนี้จริงๆมันมีฝาปิดบนจำได้อยู่ ที่มีรูเป็นสีม่วงๆอ่ะ ผมไปขึ้นตู้เองผมจำได้ ระวังสายนะพี่ เดี๋ยวสายพันล้อ สายไฟสายไฟ ของเยอะมากครับใครเล่นแนวพวกรอกไฟฟ้านะ อันนี้เซิร์ฟก่อนมาไม่ประมาณ10 ตัวได้ เขาทยอยลงอยู่ครับ เซิร์ฟ สนใจเข้ามาดูนะครับโกดังอยู่ โกดังแสงฟ้าถนนเทพารักษ์บางเสาธงสมุทรปราการนะครับ อยู่ตรงเมืองใหม่บางพลีนะครับ เลยเมืองใหม่บางพลีมานิดเดียวมาทางบางบ่อ รถมาเทียบอีกแล้ว ระหว่างรอคอยของออกจากตู้พาไปดูด้านในครับ พาไปดูด้านใน ยังพอมีนะครับสินค้ายังพอมี ตัวนี้ลงตู้มาใหม่ๆยังไม่มีเจ้าของนะครับ โอกุม่า MC 40 VA ตัวนี้295ใบครับตัวนี้ ราคาตัดหน้าตู้นะครับกิ๊บๆเลย นี่แห้งๆเดิมๆจากญี่ปุ่นครับ ตู้ไฟสวยมาก พวกอะไรต่างๆนะครับ อะไรต่างๆมีอะไรบ้างให้หมดเลยนะครับให้เก็บไว้ พวกคู่มืออุปกรณ์อะไรต่างๆ ตัวนี้295ใบนะครับ295ใบ ปี1993ครับปี1993นะครับถ้าไม่เน้นยี่ห้อมากนะครับ ตัวนี้ สวยกิ๊บเลย สวยกิ๊บเลย มีคลิปวิดีโอตอน อยู่ในไลน์ญี่ปุ่นนะครับถ่ายไว้ name plate มันครับ nameplate หัว BT 40 magazine 20 ทูน อ่านคอมเมนต์ลูกค้าแป๊บ ได้เครื่องมาจากไหนนำเข้าโดยตรงจากญี่ปุ่น ตัว แท่นเจาะโยชิโอนี่ยังอยู่นะครับตัวนี้ เอาไป95ใบพอลดราคาลงมาหน่อย กรรไกร 3A นี่ เลื่อยสายพานนะครับเลื่อยสายพาน ถอดทุกชิ้นเลยล้างให้กิ๊บๆเลย ฮะ ไม่กี่ร้อยมันซื้อมือสอง ไปดูตาม ใน Facebook อะ ระวังสายระวังสาย ตัว milling ตัวนี้นะครับเพิ่งลงมา milling ตัวนี้ ยามาโมโตะ ยามาโมโตะ ไฮ คอนนิจิวะ คอนนิจิวะ โอ้ตัวมากิโน่เริ่มล้างแล้ว ป้าแอวของผมเริ่มล้างแล้ว65 ใบครับสวยแล้วสวยแล้ว ชิซูโอกะจบไปแล้วนะครับชิซูโอกะจบไปแล้ว มากิโนะมากิโนะนี่ นี่ครับล้างแล้วก็จะเป็นสภาพนี้ จิ๊บจิ๊บเลย จิ๊บจิ๊บเลย อ๋อคอนนิจิวะ คอนนิจิวะ อาริกาโต นี่ครับล้างทำความสะอาด ล้างทำความสะอาดอยู่ครับ แท่นม้วนนะครับแท่นม้วน50 ใบครับแท่นม้วน เครื่องกลึงตัวน้อย55 ใบครับ ตัว
ไม่มี
เลื่อยสายพานนะครับ bandsaw bandsaw HA 250นะครับตัวนี้120 ใบครับ มีหางส่งมีหางส่ง นี่เดี๋ยวรอล้างทำความสะอาดใครจะตัดหน้าตู้นะครับ120 ใบ ตัว รอกไฟฟ้าครับ5 ตันนี่ รอกไฟฟ้า5 ตัน ของเข้าเยอะมากครับของเข้าเยอะมาก รอกไฟฟ้าที่เห็นมี5 ตัวนะที่เห็นมี5 ตัวนะ แท่นกลึงวอชิโน่ตัวนี้เพิ่งลงมา65 ใบ65 ใบครับตัวนี้ คอนนิจิวะคอนนิจิวะอาริกาโต โอ้ยขายดีจริงๆ ตัวใครหาเครื่องตัวใหญ่ๆอยู่นะครับนู่น MV55 MV55 โมริเซกิ MV55 MV55 คอนนักซีรีส์ OM คอนนักซีรีส์ OM MV55 โมริเซกิโมริเซกิ โอโตริกิโก โอโตริกิโก OSU 545 OSU 545 ฟานักซีรีส์ 15M ฟานักซีรีส์ 15M โอกุมา MC 40VA เพียบ รอทอยของลงออกจากตู้นะครับ มาสัก มาสัก มาสักอินดิเกต ทีมงาน cleaning อยู่ครับ ทีมงาน cleaning อยู่ cleaning cleaning ชัก 8 นิ้วมี sub spindle นะครับ มี sub spindle มี sub spindle ชมกันต่อครับ ของออกมาอีกแล้ว เป็น power unit นะครับ power unit power unit hydraulic press hydraulic press power unit hydraulic press ซาโจ Machinery ซาโจ Machinery สมุทรปราการไทยแลนด์ สมุทรปราการไทยแลนด์ซาโจ Machinery สมุทรปราการไทยแลนด์ซาโจ Machinery เลีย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  ครับเดี๋ยว อัปเดตคืบหน้าดูต่อนะครับ อัปเดตคืบหน้า มีเครื่องจักรอะไร ที่เหลือในตู้อีกนะครับ เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูใหม่พักเครื่องแป๊บเหมือนจะร้อนแล้ว ไม่ร้อนเท่าไหร่นี่หว่า อ่ะ ดูเรื่อยๆเพลินๆดูเรื่อยๆเพลินๆ ออกตู้อยู่ครับ วันนี้ตู้เดียวนะครับตู้เดียว โอเคสักครู่เดี๋ยวพาไปดูข้างในต่อ ตัวนี้รอส่งอยู่ครับ MX 45 VA Okuma Okuma MX 45 VA Okuma MX 45 VA มาสัก พิกเทิร์น T5N มาสักพิกเทิร์น T5N มาสทอ มาสทอ T44 มาสทอ อามาดาแบนซอ อามาดาแบนซอCP PC PC ซอ 4T 0 นากามุระนากามุระ โทเม่ CMC 20 Mark 2L Turret hydraulic chuck tailstock Fanuc 16T Fanuc 116T โมริสกิ MV Junior โมริสกิ MV Junior โมริสกิ MV 653 ยามาเกะ ยามาเกะ มิตซูเมลดัสมิตซูเมลดัสยามาเกะ โมริเซกิ NV 5000 โมริเซกิ NV 5000 have rotary have rotary Fanuc series Fanuc Fanuc I Fanuc I Manual อิกิไก manual อิกิไก manual lathe ยามาสกิยามาสกิ ทากิซาวะทากิซาวะ คาซุกะ Machining Center คาซุกะ โมริเซกิ MV 80 โอ้ Many many machine บ้าฝรั่งหมดแล้วครับผม อ๋อ ออกมาอีกแล้วครับของ ออกมาอีกแล้วเป็นแท่น ปั๊มนะครับแท่นปั๊มเดินเฟือง ตัวนี้30 ตันครับ ชิโนฮาร่า ชิโนฮาร่า 30A ชิโนฮาร่า ใครเล่นอยู่นะครับดูครับราคาเบาๆไปเลย ที่ลาซาด้ามีรถนี้ด้วยเหรอ เนี่ย โอ้ทันสมัย เหรอ เหมือนมันเก่าเลยนะ
ตั้งนานแล้ว
อ๋อเป็นลาซาด้าส่งโดยตรงเลยเหรออ๋อ ชิโนฮาร่า 30A เกือบหมดแล้ว ก็มีมิลลิ่งตวง มีมิลลิ่งตวงแล้วมีแท่นเจาะ แท่นเจาะแบบยืนนะ
ที่อันนี้มันไม่ใช่ลอกใช่ไหมมันใช่ลอกไหม
ไม่ แท่นม้วน เรียกแท่นม้วน
มันก็ต้องมีลอกอีกนะตัวนึงใช่ไหมเพราะมันมีทั้งหมด5ตัวใช่ไหมลอก
ฮะ เห็นมีห้า
5ตัว
ตัว
มันเข้าไปแล้วเหรอพี่เข้าไปครบแล้วเหรอ
ตัวใหญ่สอง แล้วก็ฮิตาชิสอง
มีสี่ค่ะ
ตัวนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย เกือบหมดแล้วครับเกือบหมดแล้ว ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไลฟ์ดูใหม่ครับผมสวัสดีครับ